ตื่นเต้น จะได้เป็นคุณพ่อลูกสามแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มนาวินต้า เพราะตอนนี้ภรรยาคนสวยน้ำหวานพัสวีกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามซึ่งอายุครรภ์กว่าเก้าเดือนแล้ว แต่ล่าสุดมีเรื่องให้คุณแม่น้ำหวานต้องปวดหัว ถึงขั้นต้องโพสต์กลางไอจีถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งว่าสำหรับคำว่าแม่น้ำหวานเองเป็นแม่ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการคลอดลูก ดูแลทนุถนอมตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์และจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อวันแรกที่ลูกน้อยจะได้ลืมตาดูโลกใบนี้ พรุ่งนี้น้ำหวานจะคลอดน้องได้ยินคำตอบเรื่องห้องหลังคลอดจากทีมงานของโรงพยาบาลยอมรับว่าช็อกและตกใจ มากเพราะยิ่งใกล้คลอดควรจะมีแต่เรื่องดีๆในชีวิตกับการต้อนรับอีกหนึ่งชีวิตที่เรารออย่างตั้งใจ รวมถึงเตรียมการให้ดีที่สุดน้ำหวานนอนที่โรงพยาบาลมาแล้วสามคืนแต่ไม่มีการแจ้งใดๆ จากทีมโรงพยาบาลว่าห้องหลังคลอดน้ำหวานที่จองไว้ไม่ได้ น้ำหวานโทรเช็คว่าพรุ่งนี้ได้ห้องเลขพักอะไรคะ เลขห้อง ได้ทราบว่าห้องที่จองไว้ไม่ได้นะคะ กับสามคืนที่นอนมาทำไมไม่แจ้งก่อนเราจะได้ plan ล่วงหน้ากับชีวิตเราและลูกน้อยได้ รวมถึงปรับเปลี่ยน plan ต่างๆได้ น้ำหวานเข้าใจว่าทางโรงพยาบาลมีเด็กเกิดและคลอดทุกวัน เรื่องนี้คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องมาใส่ใจแต่สำหรับแม่คนหนึ่งที่ต้องการจัดเตรียมเพื่อลูกน้อยของตัวเองในการคลอดมันมีความสำคัญมากมันคือการต้อนรับชีวิตใหม่ของครอบครัวเรา คำถามคือคุณรับผิดชอบความรู้สึกเราและ plan ในชีวิตเราด้วยคำว่าขอโทษ ทั้งๆที่เขาอยู่ตรงนี้ทุกวันคุณไม่แจ้งไม่บอกก่อน และเคยถามย้ำไปแล้วคุณก็บอกได้ห้องที่จองคะ มาวันนี้ถ้าน้ำหวานไม่ถามอีกทีคือเราต้องวุ่นวันพรุ่งนี้ที่เข้ามาคลอด การบริหารงานของโรงพยาบาลชื่อดังแบบนี้มันยุติธรรมกับผู้เข้ารับการบริการหรือเปล่าคะ